เออจริงด้วยนะปูทะเลนะเอ้าแม่ปูตัวใหญ่เลยนะชา
เอาทรายซ่อนปูก่อน
แม่ปูตัวใหญ่เลยโอ้ยมันดุร้ายด้วยนะแสดงว่าณชาเอาลูกมันมาเนี่ยแม่กับน้องณชา ไดโนเสาร์วิ่งไล่ตามม้าแม่กับน้องณชาแล้ว เร็วรีบวิ่งเร็วรีบขี่เร็วเร็วเร็ว ไดโนเสาร์วิ่งไล่แล้วณชาก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ
แม่เจออะไรเร็ว
แม่เจออะไรแม่เจออะไร เจออะไรเจออะไร ว้ายปูณชาดูแม่เจอปูปูตัวใหญ่เลยนั่น
ว้าว ทะเลด้วย
ปูทะเลตัวนี้กินได้ใช่ไหม พ่อจะกิน
ได้ นะจ๊ะพ่อจะกินปูอีกแล้ว
ไหนดูสิ
นี่ค่ะทุกคน
แม่มือใส่แม่ใส่แม่มือสิครับ
ที่นี่สมบูรณ์มากเลยค่ะ
ปูด้วย
หาดขาว
ณชามาดูปูแล้วแม่จับปูได้มาดูแล้ว
ทะเล
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นจะเล่นแต่น้ำทะเลณชาขุดอะไรอ่ะกำลังขุดอะไรอยู่คะ ขุดหาอะไรอ่ะ ขุดหาอะไร ฮะ ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย ไหนไม่เห็นมีเลยเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เราเจอช้อนด้วยระวังนะเนี่ย อันตรายมากนะเนี่ยช้อนบาดมือเอาเนี่ยโยนไปที่อื่นก่อน
นะชาคะนี่ตัวอะไรนี่
เฮ้ยอะไรแม่จับอะไรมา วายแม่จับปูได้ด้วยนะชาดูสิโอ้โหมีปูด้วยนะ
เออนะชาเอาทรายให้มันเอานะให้มันด้วยแล้ว เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
จับให้มันด้วยเอ๊ะว่าแต่ เราจับปูมาอย่างเงี้ย จะเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
ไม่จับมานะมันว่ายมาแล้วแม่เห็น
อ๋อมันว่ายมาหาเราใช่ไหม
ใช่มันจะมาเล่นกับน้องนะชา
อ๋อมันจะเล่นกับน้องณชาณชาปูมาเล่นกับหนูอ่ะ น้องณชาขา
มันสู้ด้วยมันสู้ มันมีกล้ามไหม
เอ้ยณชาณชา แม่ปูมาตามลูกจากทะเลแล้วนั่น
ฮะ
ทำยังไงดี เอาเข้าไปก่อนเนาะ
เอาไปเลยเข้าไปก่อน
เอาแอบไว้ก่อนเนาะแอบไว้ก่อนเนาะ
ใช่เหรอ แม่ปูไม่รู้หรอก
แม่ปูเราไม่รู้ใช่ไหมเราแอบเอามาใช่ไหม
ว่าเราเอามา แอบก่อน
แต่นั่นน่ะมาอีกแล้วนะณชา
เงียบๆไว้สิพ่อเงียบๆ
อุ้ย นั่นไงมันมาแล้วแม่ปูตัวใหญ่เลยนะชา
เอาทรายซ่อนปูก่อน
แม่ปูตัวใหญ่เลยโอ้ยมันดุร้ายด้วยนะแสดงว่าณชาเอาลูกมันมาเนี่ยเราเอาลูกมันไปคืนแม่มันไหม อะเอาลูกมันไปคืนแม่ไหมณชา
แล้วชาจับเองสิ เอาแล้วลูกมันอยู่ไหนล่ะ
เอาไปปล่อยก่อนแล้วไปปล่อยก่อนไม่รู้มันอยู่ไหน
เอาลูกมันอยู่ไหนแล้วล่ะ อุ้ย
เจอหรือยัง แม่ปูมาตามมันณชาวิ่งก่อนเร็ววิ่งหนีก่อนเร็ววิ่งมาหาพ่อเร็ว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  ปูทะเลมันโดนน้ำได้เอาไปปล่อยไปณชากับแม่ไปปล่อยปูกัน
เดี๋ยวเราจะปล่อยคืนสู่ทะเลกันนะคะ
พอดีมันว่ายขึ้นมาบนบกเมื่อกี้
แม่ปลาไว
เราก็เลยจะต้องเอาปูทะเลไปปล่อย
อันนี้เป็นปูทะเลจริงๆนะคะเราดูจาก
ไหน
นี่เขามีกล้ามเขาไม่ทำร้ายเราด้วยนะเห็นไหมแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่เห็นไหมเขาพ่นน้ำด้วยค่ะ
ไหนไหนไหนดูใกล้ดิ เออจริงด้วยนะปูทะเลนะ แม่ปล่อยแม่รีบปล่อยเร็วเดี๋ยวแม่มันมาตาม
เราจะได้กินตอนโตค่ะ
แม่จะกินอย่างเดียวเลย แม่ปล่อยเลยแม่ปล่อยเลยปล่อยตรงนี้แหละ แต่แม่ปูมันมานั่นแม่ปูมันมาแล้วนั่น นั่นแม่
ปล่อยแล้วนะ
ปูแม่มันมาแล้วนั่นไปปล่อยไปเลย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
นี่นี่นี่มันหนีไปแล้วนี่นะมันว่ายไปแล้วว่ายไปแล้ว เย้ bye bye นะปูปู ไปหาแม่แล้วนั่นนั่นนั่น ลูกปูกับแม่ปูเขาอยู่ด้วยกันแล้วเย้ แม่เก่งมากนะแม่ช่วยปูได้นะส่วนน้องณชาไม่ไหวเลยมาทะเลเนี่ยเล่นแต่ทะเลเล่นแต่ ทรายกับน้ำอย่างเดียวไม่สนใจเลย อ้าวไดโนเสาร์มันไล่กินม้าไปแล้วนะชาทีเล็กนะชาปล่อยไปเนี่ยมันไล่กินม้าไปแล้วนั่น โอ้ยม้าวิ่งเร็วมาก
พี่ขี่ม้าหนีใหญ่เลย
ม้าหนีเร็วๆม้าหนีเร็วเย้รอดแล้ว ทีเล็กตามม้าไม่ทันหรอกม้ามันเร็วมาก นี้เราจะมาขึ้นม้ากันนะครับ ม้าจะรับน้ำหนักแม่ไหวหรือเปล่านะชา แม่ขึ้นม้าไปแล้วโอ้ยม้าขาซุกเลยลูก ม้าขาซุกเลยลูก
ไม่กลัวเลยขึ้นมา
ไปเดี๋ยวจะพาณชาขึ้นไปนะครับ เอาละ นี่ เป็นการขี่ม้าครั้งแรกของน้องณชาและแม่นะครับ <laughs> จะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องเกงนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ โอ้โห ม้าชื่อเป๊ปซี่นะครับตัวสีขาว อ๋อเหรอ แล้วก็กลายเป็นสีขาว อ๋อม้าตัวนี้ถูกตอนแล้ว ก็เลย อ๋อต้องตอนนะไม่งั้นคึกใช่ไหม
จะขี่จะลำบาก
อ๋อ เบี้ยวแล้วแม่เบี้ยวแล้ว อาชาชอบไหมลูกชอบไหม อาชาชอบไหม ชอบ มาจะวนกลับแล้ว <laughs> ดูแม่กลัวกว่าลูกอีก
โอ้ยพ่อต้องลองขึ้น พ่อต้องลองพ่อต้องลอง
โอ้โหม้ายางแบนเลยนะ แม่ณชาขึ้นม้ายางแบนเลย นะฮะ วันนี้ท้องฟ้าจะขมุกขมัวนิดนึงนะครับ ท้องฟ้าจะแบบว่าหม่นหมองหน่อย เรามาที่นี่2 คืน 3 วัน ฝนตกทุกวันเลย ทำให้ถ่ายคลิปดีๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ดีนะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนิดนึง ก็เลย พาณชามาขี่ม้า เขาทำอะไรครับ
เขาจะขี่ครับผม
อ๋อ
กำลังเบ่งๆอยู่
เอาลงก่อนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผม
โหม้าปวดฉี่นะครับ เราต้องหยุดให้ม้าฉี่ก่อนนะ นี่แม่บิวอารมณ์ให้ช้างฉี่แล้วนั่น
ไม่ฉี่ไม่ออก
ไป โอ้ยแม่กับน้องณชา ไดโนเสาร์วิ่งไล่ตามม้าแม่กับน้องณชาแล้ว เร็วรีบวิ่งเร็วรีบขี่เร็วเร็วเร็ว ไดโนเสาร์วิ่งไล่แล้วณชา เร็วเร็วณชาไดโนเสาร์วิ่งไล่แม่กับน้องณชามาแล้ว ตามทันแล้วรีบขี่เร็วเร็ว โอ้ยณชาขี่ม้าเร็วมากนะปลอดภัยแล้วนะ เย้ พอเหรอ ไม่เอาแล้วขี่เถอะ